และเราต่อไปอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องแปลกท่านผู้ชมฮะ ตำรวจเขารับแจ้ง แล้วก็เลยสุ่มสำรวจแล้วก็ขอหมายค้นศาลเข้าไป ค้น สถานที่แห่งหนึ่งซึ่งประกาศเป็นสำนักลัทธิ หลอกลวงนักท่องเที่ยว ไปจับคนจีน5 คนด้วยกัน เข้ามาเปิดสำนักในประเทศไทยท่านผู้ชมฮะ สำนักที่ว่านี้อ้างว่าเป็นพระแม่แห่งจักรวาล พระแม่แห่งจักรวาล สามารถจะสื่อสารกับเทพเจ้า แต่รับดูดวงจำหน่ายยาอายุวัฒนะที่ปรุงขึ้นเองไม่มีอย.ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนแล้วก็มีคนไทยด้วยนะเข้ามาใช้บริการ ท่านผู้ชมฮะ ตำรวจตม.ชลบุรีนำกำลังพร้อมหมายศาลเข้าตรวจค้น จับกุมนางฮองเลียนชูอายุ 49 ปีสัญชาติจีน ในฉางเหวินห่าวอายุ 60 ปีสัญชาติไต้หวัน แล้วก็ลูกจ้างชาวจีนอีก3 คนรวมทั้งหมด5 คน มาอยู่ที่บ้านหรูเช่าบ้านย่านนาจอมเทียนสัตหีบชลบุรี เปิดเป็นลัทธิสำนักเถื่อนมากว่า3 ปีอ้างเป็นพระแม่แห่งจักรวาลท่านผู้ชม เรียกกลุ่มตัวเองตอนที่มีการโฆษณาผ่านเฟซบุ๊กระบุว่าสหพันธ์อาณาจักรสิงโต สหพันธ์อาณาจักรสิงโต ลักษณะก็คือมีการเผยแพร่ ลัทธิความเชื่อ ผ่านทาง YouTube และโซเชียลช่องทางต่างๆมีการทำกันถึงขนาดสร้างสกุลเงินขึ้นมาใหม่ เปิดการเรียนการสอนในกลุ่มผู้เลื่อมใสผ่านออนไลน์ จัดกิจกรรมรับบริจาค มีการนำธงสหประชาชาติมาใช้เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือและที่สำคัญขายยา
ขายยาค่ะเป็น
อ้างว่าเป็น
สรรพคุณเป็นยาอายุวัฒนะขายให้กับคนที่ศรัทธานะคะทางตำรวจเกรงว่าจะเป็นภัยอันตรายต่อสังคมอะค่ะ
ไม่ต้องเกรงมันเป็นอยู่แล้ว
ค่ะ
ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้สอบสวนผลสรุปว่า นางฮองเลียนชูเข้ามาด้วยวีซ่าทำงาน ตำแหน่งผู้จัดการบริษัทหนึ่งแต่ไม่ได้ประกอบกิจการจริงท่านผู้ชมฮะ ส่วนในฉางเหวินหาวเข้ามาด้วยวีซ่าใช้ชีวิตบ้านปลาย มีชื่อเป็นกรรมการบริษัทเดียวกันเนี่ยแต่ไม่ได้ขออนุญาตทำงาน ตำรวจตม.ก็เลยเพิกถอนวีซ่าบุคคลทั้งสองเพราะไม่มีสิทธิ์อยู่และจะลงบัญชีแบ็คลิสต์ของตม.เพื่อไม่ให้เดินทางกลับเข้ามาในประเทศไทยอีก ขณะเดียวกันทั้งสองคนตอนนี้ตม.ควบคุมตัวอยู่รอส่งกลับประเทศ ลูกจ้างอีก3 คนเป็นยังไง
พบว่าการอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรสิ้นสุดไปตั้งแต่ต้นปี 66อะค่ะก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนของสภ.นาจอมเทียนดำเนินคดีตามกฎหมายและจะผลักดันออกนอกประเทศในภายหลังค่ะ
นี่มาตั้งสำนักในเมืองไทยเลย
ค่ะ
นี่ก็เป็นจีนเทาแบบหนึ่งนะท่านผู้ชม ดูเถอะ สหพันธ์อาณาจักรสิงโต แล้วก็เป็นพระแม่แห่งจักรวาล ทำมาต้อง